PM 2.5 นี่เอาอยู่สบายเลยทุกคน ใครที่หาเครื่องฟอกอากาศอยู่ทุกคน ทุกวันนี้มันถูกมากแล้วนะไม่ต้องซื้อแพงเนี่ยอย่างตัวเนี้ยซื้อมาได้ราคาถูกมากเลย ดูแล้วฟังก์ชันประสิทธิภาพนี่คือใช้งานได้เลยทุกคน เป็นเครื่องกรองอากาศของวันโฮมทุกคน ตัวนี้มีมอกรับประกัน เวลาซื้อของเปิดกล่องก็อัดวีโอไว้ทุกคน อัดไว้เผื่อมันมีปัญหามันพังมันแตกมันชำรุดอะไรเงี้ย จะได้ส่งคืนได้เลยทุกคน ตัวเครื่อง น้ำหนักเบาทุกคนถือได้ยกได้ง่ายๆ คู่มือภาษาไทยนะ ใช้งานอ่านออกแน่นอน ตัวนี้เขารับประกันที่1 ปีทุกคน ไว้ใจได้ ของดีต้องมีประกันทุกคน มีรีโมทใช้งานด้วย เวลานอนอยู่ไม่ต้องลุกขึ้นไปปิดไปเปิดเองใช้รีโมทนี้ควบคุมได้เลย สวยนะเครื่อง นี่ ก่อนใช้งานแกะฟิลเตอร์ออกมาก่อนนะทุกคน นี่ ฟิลเตอร์อยู่ข้างใน แกะออกมาแล้วอย่าลืมแกะถุงออกนะทุกคน เห็นหลายคนเลยซื้อเครื่องกรองอากาศไปไม่แกะถุงออก ไม่มีประโยชน์เลยทุกคน ซื้อเครื่องกรองอากาศไปแต่ว่าไส้กรองไม่แกะถุงออก ดักจับสิ่งสกปรกถึง3ชั้นทุกคน ชั้นแรกเป็นดักพวกขนสัตว์พวกฝุ่นที่มันใหญ่ๆทุกคน ชั้นที่2ข้างในเป็นไส้กรองแบบ HEPA อยู่ข้างในชั้นกลาง ดักอนุภาคแบบเล็กๆ มากๆ ดักดีได้ถึง 99.97% เลยทุกคน กรองได้ถึงอนุภาคเล็กๆถึง 0.03 ไมครอนเลยทุกคน PM 2.5 นี่เอาอยู่สบายเลยทุกคน ชั้นที่3มันเป็นเม็ดเล็กๆอยู่เนี่ยเห็นไหม เป็นเม็ดคาร์บอนทุกคน ดักกลิ่นดักควัน ดักพวกสารเคมีได้ทุกคนตัวเนี้ยเนี่ยกรองอากาศถึง 3 ชั้น ยังไม่พอชั้นที่ 4 ก่อนจะปล่อยอากาศออกไป ยังมี UV ทุกคน ข้างในนี้จะมีหลอด UV ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราฆ่าพวกเชื้อโรคแบคทีเรียไรฝุ่น อากาศออกมาผ่านแสง UV ตรงนี้ฆ่าเชื้อโรคได้อีกชั้น เห็นราคาแค่นี้คือแบบว่าของดีเลยทุกคนไม่แพง วิธีใส่ก็เอาด้านดำนี้เข้าไปข้างในนะ นี่แล้วก็ปิดฝา นี่เอามาตั้งไว้ที่บ้านที่ห้องนอน สวยๆเลย เมนูภาษาไทยใช้ง่ายกรองพวกขนสัตว์ เป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยมีเด็กมีลูกเล็กในบ้านอย่างเงี้ยเอาตัวนี้มาใช้ทุกคนเปิดอากาศให้บริสุทธิ์ในห้องแนะนำเลยทุกคน หามาใช้กัน อากาศในห้องเราจะได้สดชื่นทุกคนพิกัดตัวนี้ผมแปะไว้ในตะกร้าหน้าช่องนะผม